แล้วนะครับเนี่ย
นะครับ เป็นไงฮะหวานเปียบเลย ครับวันนี้มาเที่ยวลพบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูมะขามยักษ์นะครับที่โคกตูมนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับที่โคกตูมมันใหญ่จริงๆครับใหญ่มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับถึงที่หลักกิโลเมตรที่11นะครับ ตรงไปนี่ก็จะไป พหลโยธินนะครับแล้วเข้าตัวเมืองลพบุรีนะครับเนาะ นะครับตรงนี้มาก็จะเห็นครับเป็นภูเขาครับ นะครับ สบายสบายรถวิ่งครับ เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับผมมาถึงที่สวนแล้วครับนะฮะ มองเข้าไปเนี่ยนะฮะสวนเขาก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่ากี่ไร่นะครับแต่ว่ามะขามเยอะมากครับเราก็ ทราบว่าเขาทำส่งเดี๋ยวเราไปคุยกันแล้วไปชมมะขามนะ ฮะตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าของนะครับว่าเจ้าของไปไหนนะฮะ โอ้โหที่เดินมาไม่ต้องไปไหนแล้วครับ โอ้โหครับ นี่ขนาด เจอกันจ่าๆเลยครับนี่ฮะจ่าๆเลยครับ นะเราไม่ต้องไม้เกี่ยวเลยครับนะสามารถยืนเด็ดได้เลยครับยืนเด็ดได้เลยครับใหญ่มากครับเต็มต้นเลยครับหลายต้นครับ นี่มาแค่ต้นเดียวนะครับ โอ้โหตอนนี้ผมมาถึงดงมะขามแล้วครับตอนนี้ นะฮะ สุดยอดแล้วต้นมันเตี้ยครับผมต้นมันเตี้ยๆนะครับต้นมันเตี้ยไม่สูงมากนะครับแล้วเด็ดสบายๆครับ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดเลยครับมีเยอะครับมีเยอะเลย โอ้ต้นมันเตี้ยครับต้นมันเตี้ยมากเลยครับ โอ้เตี้ยๆอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ นี่คือระดับหน้าอกเลยครับระดับหน้าอกเลยนะครับนี่ตอนที่สวนมะขามยักษ์นะครับมะขามยักษ์ที่ลพบุรีนะครับเราก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าลพบุรีมีมะขามยักษ์อยู่ที่โคกตูมครับผมใหญ่โคตรโคตรครับผม นี่ต้นอย่างนี้เตี้ยๆครับนี่ฮะดูนะฮะ นี่ขนาดพันธุ์เตี้ยๆนะครับเนี่ยฮะเตี้ยๆเลยครับเนี่ยฮะมันใหญ่จริงๆครับ แล้วเต็มต้นเลยครับนะฮะเต็มต้นเลยฮะเราไปดูกันนะครับตอนนี้ โอ้โหครับนี่ฮะ โคตรมะขามจริงครับใหญ่มากๆครับใหญ่จริงๆครับ นะฮะมองไปเต็มไปหมดแล้วครับอันนี้ผมอยู่กลางสวนมะขาม ที่โคกตูมครับ นะที่โคกตูมเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยเอามือหยิบได้เลยครับเนี่ยไม่ต้องไปปีอะไรมากมายเลยครับเนี่ยฮะ โอ้มันยักษ์มากเลยครับเนี่ย ใหญ่มากๆมะขามที่นี่นะครับเต็มต้นเลยครับตอนนี้นะฮะ เยอะเลยครับ เยอะมากเลยนะฮะนี่แค่เดินนะครับ ไม่ต้องอะไรเลยครับที่เดินนะครับเนี่ย นะครับ
เปรี้ยวจริง ต้องอันนี้จิ้มเกลือ
นี่กินกันสดๆครับ
นี่ครับมากับทีมงานครับเนี่ยฮะ
รสชาติสุดยอดแล้วครับ
โอ้โหนี่
มาลองแล้วนะครับเนี่ย
นะครับ เป็นไงฮะหวานเปียบเลยหวานแบบเปียบจิบเลย
หวานจี๊ดเลยครับ
จี๊ดเลยครับผม
แก้ง่วงเลยครับดูหน้าผมก็รู้ครับหายง่วงเลยครับ
นะฮะ โอ้นี่ครับแล้วข้างบนนั้นใหญ่มากครับ เนาะ โอ้ฝักมันใหญ่จริงๆครับเนี่ยฮะ ยังโคตรยักษ์เลยครับมะขาม
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
โอ้โห
นี่พี่กองนี่
นี่ครับ
เปิดดูได้นะในกำมังนะแกะแล้ว
สุดๆเลยครับสุดๆเลย
เนี่ยค่ะแกะเม็ดออกแล้วสวย
พร้อมรับประทานเลยครับ
ครับ
จ้ะ
นี่คือที่โคกตูมลพบุรีครับผมนี่มาดูครับตามมาที่ละบ้านพี่แม็กนะครับนะฮะ นี่เป็นมะขามเนี่ยไปทำอะไรครับมะขามที่เต็มเลยครับพี่
ค่ะมันเปียกอะค่ะไปทำกับข้าวไว้ไปทำกับข้าวค่ะ
อ๋อไปทำกับข้าวได้แล้วใคร
ไว้แกงส้ม
แล้วพี่ไปส่งยังไงครับเนี่ย
โลละ80 บาทเขามาเอาที่บ้าน
เขามาเอาที่บ้านเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้คือเป็นมะขามเปียกเราเต็มไปด้วยเหรอฮะ
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวก็แกะเอาเม็ดออกอะเป็นโลละ 80อันนี้ทั้งเปลือก
ครับผม
<laughs> เก็บมาตาก
เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ ที่นี่โคกตูมอากาศดีนะครับก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
เย็น เย็นสบาย
ลมเย็นสบายนะครับนะฮะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอมีความสุขนะครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นชมครับนะฮะชื่นชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะค่ะ